สวัสดีครับ <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Piggy Pilot ครับ มากันอีกแล้วนะครับ รอบนี้ สำหรับวันนี้นะครับถือว่าเป็นช่วงที่2แล้วกัน ของกิจกรรม4 ปี เดี๋ยว มีกระตุกนิดหน่อยเดี๋ยวโทษที ท่านใดที่เข้ามาแล้วครับก็ลองตรวจสอบดูครับว่าภาพชัดเสียงชัดหรือไม่นะครับ ก็กิจกรรม 4 ปี Anniversary ครับก็ ที่จะทาง ROGGT แจกของสำหรับ ล็อกอินทั้งหมด 14 วันนะครับวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายนะครับของการ สิ้นสุดกิจกรรมนี้ครับก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้ปั้นตัวละครครับก็วันนี้วันสุดท้ายครับ ก็สามารถไปรับ คูณ 102 2อันได้รายละเอียดก็เดี๋ยวใต้คลิปนี้นะครับมีทั้งตัวโค้ดกรอกว่าตอนนี้น่าจะเป็นวันที่8แล้วมั้ง ผ่านมาแล้วประมาณ8 วันด้วยกันถ้าจำไม่ผิด ก็ตอนนี้วันนี้จะถือว่าเป็นวันสุดท้ายของกิจกรรม ซึ่ง จากที่ผมได้ทำมาหลายตัวละครแล้วเนี่ยผมปั้นทุก ID เลยเอ้ยผมได้ปั้นมาเต็มทุกช่องตัวละครเลยเพราะว่า มันสามารถได้ของทั้งเยอะแยะมากมายเนาะจริงๆอย่างที่คลิปผมได้บอกไว้ก็คือแบบไม่ต้องรีบเราไม่ปั้นแบบไม่ต้องรีบครับก็ตั้งแต่ คลิปแรกเพื่อนๆสามารถไปดูคลิปแรกของผมได้นะแต่คลิปแรกของผมอ่ะก็คือจะแนะนำว่าให้เพื่อนๆไปปั้น ถึงเลเวล20แล้วก็ค่อยทำ quest ไอเขาเรียกว่า quest ที่ได้เหรียญอะ booster coin อะ ต่อไปว่าเดี๋ยวเราไปทำ quest นั่นแต่ผมลองไปทำดูตัวละครอื่นๆดูแล้วมันไม่ค่อย work ก็เลยเพื่อนๆทำแค่เลเวล15พอเพื่อกด กล่อง booster ได้แล้วก็เอาเหรียญ booster มา เขาเรียกมาแลกของวันแรกก่อนส่วนวันที่2อ่ะเพื่อนๆค่อยเล่นถึงเลเวล30แต่การไปถึงเลเวล30ได้นั้นเพื่อจะเปิดกล่องครั้งที่2ที่ผมให้ไปเลเวล30นะ ซึ่งไอ้ตรงเลเวล15เนี่ยเพื่อนๆต้องรับ quest ตี monster กำจัด monster อันแรกก่อนก็คือตี ตัวที่เป็น หนอนนะตีหนอน10ตัว จะส่งของไม่ส่งของก็ได้เพราะว่าไอ้กล่อง booster ขั้นแรกอะมันให้ตอนเลเวล15มันให้แค่เหรียญ booster coin มันแค่4เหรียญเราต้องการอีก1เหรียญเพื่อจะ รับของวันแรกให้ได้เนาะส่วนวันที่2ปุ๊บ เราก็ไม่จำเป็นว่าต้องไปทำ quest ก็ได้เพราะเหรียญมันค่อนข้างที่จะพออยู่แล้ว ดังนั้นอ่ะเวลาเพื่อนวันนี้สำหรับวันนี้ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆยังมีช่องตัวละครว่างอยู่ เพื่อนสามารถไปดูคลิปเก่าของผมได้ แล้วก็ทำถึงเลเวล15 พอนะ แต่ในคลิปผมทำถึงเลเวล20 ก็ทำแค่เลเวล15 พอเลเวล15 ปุ๊บกดกล่อง booster ได้ แล้วก็ไปแลกของ ในวันแรกก่อน แล้วก็วันพรุ่งนี้ค่อยเล่นถึงเลเวล30สำหรับวันนี้เป็นคลิปต่อเนื่องของจากครั้งที่แล้วคือเนี่ยผมไปทำเลเวล15 มาทุก ID ที่เหลือแล้ว วันนี้จะเป็นวันที่ 2 สมมุติว่า พรุ่งนี้เพื่อนๆจะไป ทำตัวที่เหลือใช่ไหมหลังจากที่เลเวล15 แล้วต่อจากเลเวล15 เพื่อนๆจะไปตี monster อะไรต่ออะไรเงี้ย ถือว่าวันนี้ผมเหมือนกันแล้วกัน เพราะว่าในณขณะปัจจุบันเนี้ยเซิร์ฟเวอร์ทอเนี่ยมันไม่มีเพื่อนๆที่เก็บเลเวลเหมือนกับเรา แล้วก็ดังนั้นถ้าไม่มีเพื่อนๆที่เก็บเลเวลอย่างเราเนี่ยเราตัวละครอย่างเราอ่ะมันก็จะเก็บเลเวลค่อนข้างลำบาก ซึ่ง ใน ROGGT รอบเนี้ยเขามีMonster Lighting ด้วย ซึ่งเพิ่มมันจะเพิ่มเลือดมาก็จริงแต่มันมีบวก EXP มา เอ้ยไม่ใช่ Lighting นะผิดจุดนะ Monster Spotlight โอ้โห Lighting <laughs> มัวเลยก็คือ Monster Spotlight เดี๋ยวผมจะ ให้เพื่อนดูหน้าเว็บนะว่ามันเป็นยังไงเนาะ นี่ไง Monster Spotlight ในกิจกรรม ครบรอบ 4 ปีเนี่ยก็จะมี พวก Bigfoot พวกผีเสื้อคิมมี่นะแล้วก็ตัวตุน เนี่ยตัวตุนก็ map เนี่ยก็มีบอกทั้ง map ด้วยว่าไปตรงไหนอะไรยังไง ซึ่ง monster ช่วงนี้ก็คือสามารถเพื่อนๆสามารถเก็บได้ตั้งแต่เลเวล15 จนถึงเลเวล30 บวก ประมาณ 33ถึง35 ก็ได้ แต่พอถึงเลเวล33 35 ผมแนะนำให้ไป Orc Dungeon ได้เลย ก็เดี๋ยววันอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือว่าโอกาสต่อไปหรือถ้าเพื่อนถ้าไม่ได้ทำคลิปหรืออะไรยังไง เพื่อนๆสามารถไป ลงตาม Monster Spotlight ได้เลยนะ ก็คือไปตาม quest นี่เลย แต่เบื้องต้นเนี่ยก็คือ ไอ้สามตัวเนี่ย คิมมี่ตุนแล้วก็บิ๊กฟุตเนี่ยมันอยู่ใน map เดียวกัน ซึ่งเราสามารถไปเก็บในนี่ได้เลย แล้วขึ้นไวมากบอกเลยเลเวล30 นี่คือแป๊บเดียว จากที่ผมเคยทำคลิปแรกไว้ ผมบอกว่า เอ้ยทำเหรียญไปด้วยอะไรด้วย ผมว่าไม่ค่อยคุ้ม สู้ เพื่อนๆเก็บเลเวล30อะคุ้มกว่า โดยใช้ Monster Spotlight นี่แหละ ในการเก็บเลเวลถึง 30 แล้วกด booster กล่อง เลเวล30 ก็จะได้เหรียญมาส่วนหนึ่งพอเอาได้เหรียญส่วนหนึ่งปุ๊บเราก็เอาเหรียญชุดเนี้ยไป กรอกโค้ดวันที่ 2 หรือ วันที่ 2 แล้วก็ทำวันต่อไป พอถึงวันต่อไปเพื่อนๆก็เก็บเลเวลไปจนถึง เลเวล60เนี่ย ไอ Orc Dungeon อ่ะก็สามารถคือเก็บไปถึงเลเวลเท่าไหร่ก็คือไปถึงเลเวล 30 ซึ่งการไปอะไรยังไงเนี่ยก็คือเพื่อนๆสามารถ search ชื่อตัวละครลงไปในเกมได้แล้วก็มันจะขึ้นมาเดี๋ยวผมสอนวิธี search เนาะ ส่วนเลเวลต่อไปก็คือเลเวล60 60 ก็จะมาตีตัวสีม่วงเนี่ยไอตัวมังกรสีม่วงเนี่ย จนถึงเลเวลเท่าไหร่นั้นก็จนถึงเลเวล70พอถึงเลเวล70ก็ข้ามไปตีมังกรเขียวจนถึงเลเวล90ซึ่งขึ้นไวมากผมบอกเลยไวจริงๆก็ลองดูครับไอตัวแก๊งพวกเนี้ยต้องใช้ธนูเงินนะ ถ้าเพื่อนเปลี่ยนอาชีพแล้วต้องใช้ธนูเงินแต่ผมว่าเนี่ยพอเลเวลช่วงเนี้ยก็น่าจะเปลี่ยนอาชีพแล้วมั้ง เลเวลน่าจะสักประมาณ60ก็น่าจะเปลี่ยนอาชีพแล้วแต่แนะนำธนูเงินเนาะแก๊งนี้ธนูเงินหมดเลยก็ธนูเงินก็ แต่เพื่อนบางคนไม่ได้เล่นอาชีพผมเนาะก็เดี๋ยวผมจะลองใช้ธนูธรรมดาดู ดีแต่ผมว่ามันขึ้นไวมากเมื่อกี้ผมลองไปเล่นตัวหนึ่งแล้วไวมากจริงๆแต่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาทำตั้งแต่ช่วงเลเวล15จนถึงเลเวล30นะเพื่อรับเหรียญ booster coin รอบ2แล้วก็ไปกดโค้ด โอเคไหมวันนี้ของผมวันที่2นะ ของเพื่อนๆวันแรกสามารถย้อนกลับไปดูคลิป อันเก่าของผมได้ ใน stream นี้แหละ stream ที่แล้วเลย stream ครั้งที่แล้วก็สามารถกลับไปดูได้ครับว่าผมทำช่วงปั้นตัวปุ๊บแล้วไปที่ไหนอะไรยังไงตีหนอนซุปแต่ผมทำถึงเลเวล20ก็ขอให้เพื่อนทำแค่15แล้วก็มากด กล่อง booster เสร็จปุ๊บแล้วเอาเหรียญไปแลก ของวันแรกได้แล้วก็ทิ้งไว้แล้วก็ค่อยมาทำวันที่2เนี่ยวันที่2ของผม โอเคเพื่อเป็นการอธิบาย เวิร์นเวิร์เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะเดี๋ยว เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าจะได้เพื่อนๆจะได้แบบ <laughs> ไม่ดูคลิปเวิร์นเวิร์ไป โอเคเนาะ นี่ตัวนี้ผมทำไปแล้วเดี๋ยว อันนี้ตัวที่2เอ้ยไม่ใช่นี่หว่านี่1 2โอเค ต้องดูตัวเลขไว้ดีๆ โอเคผม save ไว้เมืองนี้หมดนะ เลเวล15เห็นไหมครับประมาณ15 16นี่แหละเหรียญผมมีอยู่3เหรียญเพราะว่าผมทำ quest เนาะ เนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะเก็บถึงเลเวล15กัน ของก็คือแล้วแต่เพื่อนเลยมีอะไรก็ใช้เลเวลได้ก็ใช้เลยแต่ของผมเป็นเขาเรียกว่าเซต เขาเรียกว่า Union เนาะ Union ซึ่ง Union นั้นผมใส่กับรองเท้าที่บวก ตีพวกสัตว์ได้ EXP เพิ่มขึ้นอีก 10% ตีสัตว์นะ ก็ Bigfoot ก็เป็นเผ่าสัตว์นะ แล้วก็ธนู โอเค เดี๋ยวผมจะใช้ธนูธรรมดาตีนะ หมวกยังใส่ไม่ได้ ไม่เป็นไร ใส่ได้เลเวล20แล้วก็ใช้ธนูธรรมดา หมดละไม่มีอะไรละ ก็ธนูไฟเดี๋ยวใช้ตอนช่วงตีมังกร เริ่มต้นก็เพื่อนก็ นี่เวลาเพื่อนๆ search ค้นหาชื่อ monster นะ สมมติว่าเราจะไปตีไอ้คิมมี่อะผีเสื้อเพื่อนๆก็ไปก๊อป ชื่อคิมมี่มาแล้วก็ไปกดที่ตัว navigation ตัวนี้เนาะแล้วไปกดที่ช่อง search ค้นหา กดคำว่าคิมมี่เข้ามา search ค้นหามา เนี่ยมันจะขึ้นคิมมี่มาปุ๊บก็ ดูแล้วก็ดูชื่อ map ที่เราจะไปวันนี้คือเราจะไปตีบิ๊กฟุตเรา search บิ๊กฟุตก็ได้ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนบอกว่าโอ๊ยทำไม จะไปตีเผ่าสัตว์อะไรเงี้ยก็ search บิ๊กฟุต ค้นหาปุ๊บบิ๊กฟุตก็ขึ้นมาใช่ไหมก็ ไปตามชื่อ map ที่ทาง GGT เขาแนะนำมาเนาะเนี่ย ไม่ใช่นั่นนะมีปานกลางก็ไม่เป็นไร ไอ้ map เนี้ยจะมี monster ทั้ง3ตัวเลยมีทั้งคิมมี่มีทั้งตัวตุ่นเอ้ยตัวแม่นนะแล้วก็ตัวหมีนะตัวบิ๊กฟุตเนี่ย ก็กด moving เอ้ย move vertical ได้เลยเนาะ จะได้ไม่ต้องเป็นการเสียเวลา นี่ก่อนที่เก็บเลเวลก็เพื่อนๆก็อย่าลืมกด คูณ แล้วก็กด 2 ด้วย ดู EXP ดิขึ้นเยอะมาก เนี่ยแป๊บเดียวอัพแหละ อัพได้เยอะๆเพราะว่า ไม่งั้นเดี๋ยวตีไม่โดน ก่อนหน้านี้ผมไปตีตามเหรียญเนาะตามเหรียญ booster ซึ่งไม่ค่อย work อะช้ามาก ช้าจริงๆก็เลยมาคิดดูเอ้ยมันมีมอนสปอตไลท์อยู่นี่หว่าอะไรเงี้ย ก็มาดูไกด์ของ ROGT ก็ปรากฏว่าในไกด์อ่ะมันบอกว่าให้ มันมีมอนสปอตไลท์ซึ่งผมก็ลืมคิดไปว่ามอนสปอตไลท์ EXP มันขึ้นให้เยอะเนาะ เนี่ยตีคิมมี่ตี แม่นแล้วก็ตีบิ๊กฟุต ไอเรื่องธาตุเรื่องอะไรเนี่ยคือเอาจริงๆนะผมไม่ชำนาญจริงๆขออภัยด้วย ลองเผื่อบางที คือที่มาเวลคนเดียวเพราะหนึ่งอะไรเพราะว่าหนึ่งคือไม่มีใครเวลกับเราเลยดูดิเพื่อนๆส่วนใหญ่เลเวล100 up หมดแล้วมีเลเวล70 72ถึง82นี่มังกรเขียวอะไรเงี้ย นี่ปั้นตัวเอ้ยมีกิจปั้นตัวด้วยเหรออ๋อไม่นี่น่าจะเขาหารายได้ ไม่เกี่ยวกัน เห็นไหมครับเนี่ยทีเดียว ไม่มีเนาะไม่มีเราก็ต้องมาคนเดียว คนเดียวอย่างนี้แหละแต่คือคนเดียวไม่ใช่ว่าขึ้นไม่ดีนะขึ้นดีมาก ดีกว่าไป ทำเหรียญสมมุติว่า ผมมาทำ quest booster เนาะ มันต้องมาตีพวก เนี่ยอันเลเวล20เนี่ยสำรวจท่อต้องไปลงดันท่อตีแมลงสาบอ่ะซึ่ง EXP ไม่ได้เยอะเท่ากับที่นี่นะที่นี่เยอะเยอะสุด ผมว่าไม่เกิน5นาที เสร็จ ไอเสร็จในที่นี้คือถึงเลเวล30นะ เพื่อนๆสามารถมีเวลาไปเวลตัวอื่นตัวหลักได้ต่ออะไรเงี้ย ส่วนตัวละคร ส่วนช่องที่เหลือเพื่อนๆก็มารับให้หมดวันนี้วันสุดท้ายนะครับย้ำเน้นย้ำวันสุดท้ายนะ นะ บิ๊กฟุต เวลไวมาก ผมไปตีตัวในดันท่อเนาะ ถามว่าเหรียญได้เหรียญไหมได้เหรียญแต่โคตรไม่คุ้มเลย <laughs> ทำ quest ได้เหรียญแต่ มันได้เหรียญจริงนั่นแหละแต่ดูแล้วมันไม่ค่อยคุ้มอ่ะสู้เราตั้งหน้าตั้งตาเวลแล้วเอาเวล90เลยดีกว่าแล้วโอ้ยไอตัวนี้ไม่ใช่นะ90เลยดีกว่าแล้วเรา เหรียญได้ครบอยู่แล้วเลเวล90เหรียญได้ครบทุก ทั้ง14วันอยู่แล้ว ไม่จำเป็นว่าต้องไปทำเพิ่มเติมอะไร แล้วก็ไม่เสียเวลามากด้วย ผมไปลงดันท่อนะโคตรเสียเวลาเลยให้ได้เลเวล35นี่คือนานมาก เห็ดมันมีเห็ดม่วง แมงสาบเขียวแล้วก็แมงสาบ ยัดตัวใหญ่เนาะ เพจอะเหรียญ booster coin ก็ได้แหละแต่มัน ไม่สู้เราไปเก็บเลเวลไม่ได้ มอนสปอตไลท์ไม่ได้ ท่านใดที่เข้ามา ภาพชัดเสียงชัดไหมครับลองติชมมาได้ ส่วนอัปเดต ROGGT อะไรยังไงสายฟรีอย่างผมคือ <laughs> มัน ผมสายฟรีเนาะ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้ก็เข้าไปดูนั่นแหละแต่คือมันทำอะไรไม่ได้อะเพราะมันมีกิจกรรมส่วนใหญ่ก็เป็นกิจกรรมเสียตังค์อะไรเงี้ย เนี่ยแป๊บเดียว25แล้วครับ ไม่ถึง5นาทีได้มั้ง ไม่เสียเวลามากครับลองทำดูแล้วได้กล่องเขาเรียกว่ากล่อง ออฟ กล่องตีบวกหมวก แลบเนาะซึ่งเราอนาคตเราต้องใช้บวก12อะไรเงี้ย ก็คุ้มอยู่นะผมว่าเนี่ยผมทำเกือบทุกตัวละครเลยมีประมาณที่ผมทำนี่น่าจะสักประมาณ11ตัวละครที่ทำปั้นมานะก็ได้11กล่องนะ ก็น่าจะตีบวกถึง12แหละ ถ้าไม่ผิดพลาดประการใดนะ เนี่ยเผลอแป๊บเดียวเลเวล แต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนบอกว่าเอ้ยมอนมันน้อยอ่ะไม่โอเคบิ๊กฟุตอะไรเงี้ยอยากไปตีบิ๊กฟุตเยอะๆก็สามารถ search แล้วไปหา ด่านที่มีบิ๊กฟุตเยอะๆก็ได้นะครับ แต่วันนี้ผมจะทำถึงเลเวล33นะเพราะว่าธนูผมอ่ะธนูเบิ้ลผมอ่ะมันต้อง สามารถใส่ได้ตอนเลเวล33ตอนนี้ผมใส่หมวกได้ละเลเวล20กว่าละ เนี่ยข้ามไปถ้าอยากตี บิ๊กฟุตเยอะๆก็มา search บิ๊กฟุตก็ได้ครับ นี่บิ๊กฟุต เรามี move ticket อยู่แล้วนี่เราไปมากมากที่สุดเลย move ไป นี่ เฮ้ยมีตุ่นด้วย คิมมี่ก็มี นี่คิมมี่ก็ มอนสปอตไลท์เหมือนกัน <laughs> ตอนแรกผมพูดว่าอะไรนะ <laughs> พูดผิดขออภัยด้วยครับ เก็บขยะ30แล้วแป๊บเดียว โอ้มีเพื่อนๆมาเวลหลายคนเหมือนกันเนาะ นี่ครับคือแบบไม่ต้องรีบอะไรมากมายเพราะเพื่อนๆบางคนบอกโอ้ฉันทำไม่ไหวแล้วเลเวล90อะไรเงี้ย ใช่ครับผมก็เหมือนเป็นอีกคนที่ขี้เกียจทำเลเวล90เหมือนกัน เราก็ปั้นวันละก็คือเล่นวันละนิดวันละหน่อยไม่ต้องเล่นเยอะอะไรแต่ต้องให้เล่นจนเปิดกล่อง booster ได้นะไม่ใช่ว่าเล่นจนเปิดกล่องไม่ได้มันจะไม่มีเหรียญมาให้เนี่ยผมเลเวล30แล้ว booster pack เนี่ยกดปุ๊บมันก็จะ ได้เหรียญมา15เหรียญแล้วเอา15เหรียญนี่ก็ได้อีก 3-4 วันละ เนี่ยเหรียญได้ละ สำหรับวันนี้เนี่ยคือแบบ เนี่ยเลเวล33แล้วพอละผมพอแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะไปดันออกต่อเนาะแต่ตัวละครแค่นี้ผมพอละ แล้วก็เพื่อนก็มาแลกของตรงนี้ ที่เดิมเลย อย่าลืม save warp ที่นี่นะครับอุ้ยกดบิ๊กฟุตผิดแล้วเดี๋ยวต้อง ไปหาข้อมูลแป๊บหนึ่ง สามารถ ดูโค้ดได้ที่ ใต้คอมเมนต์ผมได้เลยนะครับ วันนี้วันที่2นะวันที่2ของผม วันที่2โค้ดวันที่2โอเค4 ปี Ragnarok GTT Copy Ctrl C แล้วก็มาก๊อปวางครับ Ctrl V เน้นย้ำว่าต้องมีเหรียญ ได้มาแล้วได้ของมาแล้วพ่อจบแค่นี้ คราวนี้ก็ไปตัวต่อไปครับก็ประมาณนี้เลย เนี่ย แล้วก็ไปเล่นตัวต่อไปได้ เปลี่ยนของ ฝากคลัง แล้วก็เล่นตัวต่อไป เล่นเหมือนกันเล่นเหมือนเดิม ยากไหมครับลองดู <laughs> พรุ่งนี้ก็ใช้5เหรียญเหมือนกันนะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ5เหรียญไป ตามรายละเอียดกิจกรรมที่ผมแปะไว้ด้านล่างอ่ะ ก็ประมาณนี้ครับเนี่ยหมดเนี่ย1ตัว ก็เพื่อนๆก็เปลี่ยนตัวไปเล่นตัวอื่นนี่ตอนนี้ผมหมดแล้วนะผมก็ไปเล่น ตัวอื่นต่อก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้เนาะวันนี้ stream สั้นๆก็ถือว่าได้ stream นานๆครั้ง ก็ขอขอบคุณครับ เพื่อนๆที่ติดตามรับชมเนาะมีข้อติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ครับ Piggy Pilot ก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อน ก็เดี๋ยวผมไปปั้นเอ้ยไม่ผมปั้นเรียบร้อยนะผมแค่ไปเล่นตัวเดิมที่ผมเคยทำนะวันที่2ก็ประมาณนี้คร่าวๆ ก็สำหรับวันนี้Piggy Pilot ขออนุญาตไปก่อนนะครับสวัสดีครับ